เชื่อไหมว่าผมทำงานไม่ถึงสองนาทีรวมกับไอ้เปียกไอ้พูนแก้ว อาจจะได้เงินมาเป็นจำนวนสิบสิบล้าน มึงไปทำบ้าบออะไรมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะเว้ยแต่มันเป็นไปแล้วอะพ่อ <laughs> อันไหนเปียกกรงนกเขาอยู่ไหน ฮะ กรงนกเขาอยู่ไหนอยู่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 คนนั้น ได้ตายแล้วกรงนกไอ้นู่นนุ่ยแต่ไม่นกมึงเอามาทำอะไร กั้งกั้งแมวนี่ เวเวลานอนกลางคืนแมวขึ้นนอนบนคอกูติดเครื่องจี้นะกูแต่ห้อง ไปทำอะไรกันมาพ่อ พ่อรู้จักยายแก่ที่ชื่อเสาที่อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดไหมพ่อ ทำไม ยายเสาคนนั้นแกมีลูกบุญธรรมอยู่คนหนึ่งชื่อวาสนา ทีนี้วาสนานั้นเป็นลูกบุญธรรมของยายเสาที่นำมาเลี้ยงถูกกระแสน้ำพัดพามาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว อืมแล้วทำไม เขามีประกาศจากนครรัตนาว่าถ้าใครมีเหรียญที่เป็นรูปของธรรมรงค์ สิ่งนั้นน่ะจะนำไปให้ทางราชการรัตนาน่ะถ้าเป็นของจริงจะได้ค่าตอบแทนเป็นสิบสิบล้านมึงรู้มาจากไหนเรื่องนี้แน่นอนนะพ่อแล้วผมไปขอซื้อมันไม่ขายพูดวิงวอนเท่าไหร่มันไม่ขายก็เลยตัดสินใจเข้าไปแย่งชิง มันมีการที่จะดื้อมันต่อสู้กันตามภาษาคนแก่ๆก็เลยให้ไอ้เปียกมันตบเล่นๆไปสี่ห้าที อโรตายว่าพลื้อไม่ใหญ่นู้ เวอเวออดีกัดกัดมือกูวะ ป้าป้ากูช่วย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 เรียนเรียนกัดกัดมือแต่ว่าใจก็ยังควันไม่ควันเนี่ยดักดีเดียมเหรอ ดักดักดีดีดีดักดีดีเดียมแต่แต่ห้อง มึงตอบเกอไม่ไม่ใจตอบแล้วแบบว่ากูกูเอาคว้าคว้ามือมาจนหน้ากันนั่นแหละ แล้วได้มาแล้วยังอะของได้มาแล้วพ่อถ้าเขามาสืบมาซื้อมาหานี่พ่อต้องบอกว่าผมไอ้ทองปอนนี่ไม่ใช่ลูกของพ่อก็แล้วกัน บอกว่าผมเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดมาพ่อพูดเอาเองก็รู้ <laughs> ให้มันจริงเถอะไอ้เรื่องอื่นไม่สำคัญหรอก ท่านเจ้าของบ้าน ขออนุญาต ไปดูที่ใคร อ่ะ ช่วยกันแล้วปล้นปุ๊บจับปั๊บปิกนิกตำรวจมัดช่วยกว่า ถ้าคุมเชี่ยวเชี่ยวลัง ขออนุญาตครับ ไปเปิดประตูดิเปียกไปเลยครับเปียก กูตำรวจไม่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 กลัวแต่ได้ท่านนายมากูกลัว แล้วเวอร์นายกับตำรวจเหมือนไม่ไม่เหมือนแต่ตำรวจใส่หมวกนายไม่ใช่ใช่เออจริง ไปดูสิ โอ้ขอบใจมากตะเลิงตะแกงปะแลงจะเตะจะไตตะเวไม่ใจจะโย มันบ้ากันจริงๆคนบ้านเราเนี่ย เออไม่ทราบว่าจะมารบกวนเวลาอะไรท่านหรือเปล่า คือพอดีมันเวลามันกระชั้นชิดก็เลยรีบมาตอนนี้ กลงนกก็ยังแควนอยู่โคนนุนปล้นรุนรุนพอดีนายมา เหรียญก็ยังอยู่ในกระเป๋า ไอ้เปียกก็เล่นไปอยู่ใจคาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูไม่งงถ้าตามเรื่องกลงแขวนอยู่ คนหนุน แต่ไม่ทราบว่าคืออย่างนี้ท่านเจ้าของบ้านท่านคือเศรษฐีกระเชนใช่ไหมใช่ครับมีอะไรจะให้ผมช่วยเหลือก็ด้วยความเต็มใจอ่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากท่านอยู่ที่นี่เป็นคนที่อยู่ท้องถิ่นบ้านนาล่มท่านพอจะจำเหตุการณ์เมื่อยี่สิบปีผ่านพ้นได้ไหมว่าเด็กในแถบถิ่นนี้มีเด็กบ้านไหนบ้าง ที่ถูกกระแสน้ำพัดพามาแล้วก็มีผู้อุปการะเลี้ยงดูไว้เป็นเพศชายมีบ้างไหม โอ้มันเยอะสมัยนั้นมากเลยท่านเอ้ยมีเขาได้ทรัพย์สินเงินทองกันก็มีเป็นพวกสัตว์เลี้ยงก็มีเป็นเด็กทารกก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแล้วแล้วแล้วพอจะจำว่าที่ไหนบ้างไหม อะไรเยอะท้ายคนนู้น มันปรำจริงปรำหลังกลัวนายเมนพูดพูดแกตึ้งตึ้งปืนปืนเตือนกับปืนหลกช่องนี่เหมือนกันไม่ได้พี่ให้ได้ไปทักบอกจะเหมือนกันนะ ปืนเตือนกับปืนหลกช่อง เล่นเล่นวันนั้นนายก็ว่าก็ก็ก็จับแต่ไปเล่นเล่นกูเล่นรัมมี่ก็จับเออใช่ แต่เบลอปื้อปื้อนี่ เนี่ยอย่างเด็กคนนี้ลูกของผมนะครับก็เป็นเด็กที่ผมนำมาเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมถูกกระแสน้ำพัดพามาเมื่อสมัยก่อนผมไม่ชื่อเขาว่าทองปอนผมมีทองเอ่ออย่างนอกนี่ก็มีแต่ทองแบบเป็นลูกนี่ไม่มีพอได้เด็กคนนี้เหมือนได้ทองเป็นปอน เด็กคนนี้เหรอครับผม เขาตอนนั้นอายุสักสี่เดือนเห็นจะได้นอนอยู่บนเบาะสีแดงแล้วก็มีเหรียญตราอยู่เหรียญแต่ผมไม่ค่อยสนใจอะไรเขาเจ้าเก็บถือก็เล่นอยู่หายไปแล้วมั้ง เป็นเหรียญรูปรูปรูปเหรียญนั้นเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นกล้องนอกครับไอ้ยังไม่ถามปรำบะจักเกต เพื่อเพื่อใครไม่จับกูละอืม เป็นรูปแหวนเป็นธรรมรงค์อะไรขอให้ผมได้ดูสักหน่อยได้ไหม ยังยังอยู่หรือเปล่าล่ะลูก อยู่ครับพ่อ <laughs> นี่ฮะแต่เป็นแหวนธรรมรงค์ผมเล่นมันอยู่ทุกวันนะ <laughs> ดูรูปร่างเหมือนนักเลงตกลงเป็นเหมือนผู้หญิงครับผมเลี้ยงเหมือนผู้หญิงอะครับพ่อไปทำอะไรฮะคุณพ่อ ปัญญานักหน้าแหละ ให้ปั่นเลื่อยไม่เร็วป่านนี้แล้วก็ตายถูกไรแหละ เลื่อยออนแอนมันหัวในปอกเปรียก็ได้พูดพูดพูดแกหัวโลกไก่โอ้ไม่รอมัน เหรียญนั้นนี้แน่นอนที่สุดแล้วองค์ราชา องค์ราชาวงศ์สุทินตอนนี้พระองค์ได้เจอองค์รัชทายาทแล้วเหรียญอยู่ที่นี่บ้านนู้นโดนปล้นเอาเถอะ นี่คือเงินสมนาคุณจากนครหลวงรัตนาสิบล้านบาทในฐานะที่ท่านมีสิ่งอันนี้ แล้วท่านจะนำไปเพื่ออะไรเอาเป็นประโยชน์ต่อทางราชการขอถ่ายภาพท่านเอาไว้ก็แล้วกันนะท่านชื่อเศรษฐีกระเชนลูกชื่อทองปอน เออแล้วคุณทั้งสองด้วยเป็นพยานให้ด้วยนะ ขอถ่ายภาพไปด้วยลาก่อนขอบคุณมาก เฮ้ยเฮ้ยกูได้ใต้ใต้โรบแล้ว คนลังไม่พิษแล้วนะ ต้องไปตุกตองเทแล้วนะ <laughs> มึงอยากรู้เห็นไหมเห็นไหมพ่อความร่ำรวยมันมาในเสี้ยววินาที <laughs> <laughs> พ่อครับพ่อของผมไอ้ลูกรักของพ่อไอ้ทองปอนนี่แหละลูกที่ดีหัวแก้วหัวแหวนของพ่อ นี่น้องสาวิตรีก็ไปไหนเนี่ยอย่าไปพูดถึงเด็กคนนี้ไม่น่าจะมาเกิดเป็นลูกเออไอ้ตัวดีอันตุ่มอย่างนี้ นี่แหละเปียกโบราณก็ว่าสอนลูกไอ้เป็นโจรนี่แหละนี่แหละ แม่กูกับปนันนี่แต่แรก นอนใจแรงไอ้ลูกก็ใกล้ทมแปนลังไม่ใจไกลเรียดไปหลักลวงมั่งอาจารย์ทำให้ลาดดู ใจกูว่าจะหลักละลวงลัง ไปลวงเอาเพื่อขึ้นได้แล้วแม่เออลูกจำแปนมันกลมลังพอรอมือโจบเลยแล้วเลยปอกมาแต่น้อยนุ จริงก็แล้วจีกมาแต่น้อยได้จริง กูหลักตุกลาดปึ๊ดแต่แรกกินดีใจว่าโลกูมหลักจังคืนนั้นหยัดที่ยายพอลวงพอปอกเซ็ต ห้อมรุยกันไปแลยืนบังปลายอยู่แล้ว คือแกที่ยายกูแบกหลังจำแปนเวียนลาดตัวเจ้าเลย อย่าเดินกูว่าไม่ลวงแล้วไม่ลวงแล้ว กูใจแม่มาช่วยกูไม่กูกูจัดแก่แล้ว แล้วจัดแกใจกันแล้วเวลากินช่วยกูไม่ช่วยอ่ะ เหมือนเหมือนแม่กูเนี่ยปุ่นแก้วเวเวลาเรียนเพื่อนเล่นนั้น ใจกูจะหลักป้าป้าอมในช่วยเรียนเพื่อน ใช่หลักเรียนก็เลย พอติดลูกเรียนครูกราดครูกราดคือคือคือนั่นมามานอนอยู่กูใจโดติดเกี้ยวมาโอ้หมอกบกูแก่ตาย กูบาดนี่แม่กูมาเย็ดอืมแล้วด่าแกใครกันแล้ว อาดิอุบาทใคร ดีแต่แต่มามีไม่กอบกู มันน่าครอบมันก็ก็เปลือรุ่นเดียวกันอ้าวอันนี้ก็รุ่นเดียวกันเลย พ่อเงินจำนวนนี้ผมจะฝากไว้พ่อสัก สามล้าน เจ็ดล้านนี้ผมจะเดินทางจากบ้านนาโลกไปไหนเลยที่พระมหานครเขลางเขาประกาศว่าบุคคลใดมียาวิเศษไปรักษาเจ้าหญิงวีนาหายจากการเจ็บป่วย ก็จะให้รางวัลนะครับพ่อบางทีได้แต่งงานด้วยนะพ่อผมนี่เป็นองค์ราชาพ่อดูที่หุ่นโลก ดูนี่ครับพ่อดูนี่หุ่นโลกมันขึ้นแล้วยังขึ้นแล้วขึ้นแล้วลูกพ่อมองเห็นแล้วมองเห็นชัดเลยลูกลาก่อนพ่อ <laughs> เอออย่าเตือนแล้วลูกกันอย่าเตือนแล้วขึ้นแล้วลูกขึ้นแล้วสี่องค์สวดสี่มุมโลงเฮ้ย ล่างล่างปะนันอุบาทนะ มันพูดมังลูกกูตายแล้วอุบาทนี่ ปุ่นแก้วอย่าอย่าครับอุบาทนะเออ ต้องพูดว่ายังไงอย่าอย่าพูดว่าตายห้องนี่ให้พูดว่าตายกายโป้งนะไอ้บ้า